ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ก้าวหน้าได้เฮเปิดโอกาสให้ซุปเปอร์บอลล้างตาก้าวหน้าสจโต้งประจีนปลื้มสุดๆหลังได้คิวขึ้นชกหลังจากที่ตกล็อกมานานหลายเดือนโดยจะเปิดโอกาสให้ซุปเปอร์บอลที่เด็ดเก้าเก้าคู่ปรับเก่าได้ขึ้นชกล้างตาอีกครั้งในวันที่แปดเมษายนนี้ณเวทีมวยราชดำเนินโดยเจ้าตัวเผยว่าไฟต์นี้ซ้อมมาอย่างยาวนานมั่นใจในจังหวะฝีมือความเก่าที่น่าจะเบียดชิงจังหวะสาดแข้งย้ำแค้นคว้าชัยมาครองได้อย่างสนุกอีกครั้งแน่นอน สมิงเดชมั่นใจใช้ความสดสยบปืนกลสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมยอมรับกระดูกมวยการผ่านมวยความเก่าเป็นรองปืนกลชมินาบอนในการชกเดิมพันสองล้านบาทเป็นคู่ประกอบรายการศึกมวยไทยราชดำเนินบวกศึกเพชรยินดีในวันที่สี่เมษายนนี้อย่างไรก็ดีตนเองมั่นใจในสภาพร่างกายความสดความหนุ่มแน่นที่เหนือกว่าเบียดกันไปแล้วปะทะกันไปแล้วในยกท้ายๆเชื่อว่าปืนกลไม่น่าต้านทานความแข็งแกร่งของตนเองได้ไฟนี้ต้องคว้าเดิมพันสองล้านบาทมาครองให้จงได้เพชรภูไทยสะใจซิวแชมป์เจ็ดสีพร้อมป้องกันแชมป์ทุกไฟหลังจากที่โชว์ฟอร์มเอาชนะคะแนนเพชรสวรรค์สร้างมันจาลงมาได้อย่างสนุกดุเดือดคว้าแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีมาครองได้สำเร็จภายหลังการชกทางด้านเพชรภูไซศิษย์สารวัตรเสือเผยว่าตนเองดีใจเป็นอย่างมากที่คว้าแชมป์มาครองได้ซึ่งตนเองมั่นใจพิกัดนี้ไม่เป็นรองใครเช่นกันหากมีคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมก็ขอให้โปรโมเตอร์ประกบมาได้เลยพร้อมที่จะป้องกันแชมป์ทุกไฟ
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน